นักสืบโซเชียลไม่ต้องอดหลับอดนอนเพื่อทำการบ้านแล้วจ้า เพราะดาราชื่อดังขวัญอุษามณีได้ออกมายอมรับแบบตรงๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเรื่องที่ดาราถูกแฉว่าใช้งานโหดเยี่ยงทาสตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังให้กินข้าวจานเดียวกับน้องหมานั้น หมายถึงเธอจริง แต่สิ่งที่สาวปริศนาแฉนั้นไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ โดยเรื่องราวข่าวเมาส์เดือดนี้เริ่มต้นจากเพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ได้โพสต์เรื่องราวของสาวปริศนาที่เคยทำงานในบ้านของดาราที่รามอินทราได้ออกมาแฉดาราดังคนนี้ว่าใช้งานเธอโหดมาก เรียกได้ว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้ามนอนเด็ดขาด โดยจะได้นอนจริงๆก็ตอนที่ไม่มีงาน และได้นอนแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น แถมจานข้าวที่ใช้คลุกเคล้าให้น้องหมาก็ได้ให้เธอใช้จานนั้นกินข้าวอีกด้วย จนเธอสุดทนขอลาออก แต่กลับไม่จ่ายค่าแรงให้เธอกับน้องหลังจากทำงานได้สามวันทำเอาโลกโซเชียลไม่รอช้าแห่ทำการบ้านกันยกใหญ่ว่าใครคือดาราที่ถูกแฉ กระทั่งมีชาวเน็ตคนหนึ่งส่งเบาะแสชวนให้คิดถึงโพสต์ของดาราดังขวัญอุษามณีที่ก่อนหน้านี้เคยประกาศรับสมัครคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมว แถมบ้านของขวัญก็อยู่แถวรามอินทราคล้ายกับโพสต์ที่ถูกแฉอีกด้วย เล่นเอาหลายคนต่างพุ่งเป้าไปที่ขวัญอุษามณีกันยกใหญ่ ซึ่งพอเรื่องถึงหูขวัญก็ไม่รอช้าออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับผ่านสื่อทีวีช่องดังช่องหนึ่งทันทีว่าดาราดังที่ถูกแฉหมายถึงขวัญเอง แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบที่เขาแฉเลย โดยขวัญได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอเพิ่งปลดแม่บ้านไปได้สองคนจริง ซึ่งทั้งคู่มาทำงานได้เพียงแค่สามวัน โดยก่อนหน้านี้มีการตกลงว่าให้ทดลองงานสองวัน พอระหว่างที่ทดลองงานนั้นคนที่แฉทำน้องหมาของขวัญเข้าโรงพยาบาล แถมเด็กคนที่ดูแลน้องหมาอีกคนก็ไม่พาน้องหมาที่ป่วยไปโรงพยาบาลด้วย พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ไม่สามารถตรวจน้องหมาได้ เนื่องจากร่างกายของน้องหมาขาดน้ำ จึงทำให้ไม่สามารถตรวจเลือดน้องได้ ซึ่งขวัญให้เขาลาออก เพราะเขาทำให้น้องหมาของขวัญเกือบตาย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนพะงาบพะงาบ ส่วนเรื่องที่ถูกแม่บ้านแฉว่าขวัญให้กินข้าวจานเดียวกับน้องหมานั้นไม่ใช่เรื่องจริง พร้อมกับยืนยันว่าเธอไม่เคยมีพฤติกรรมแบบที่แม่บ้านพูด รวมถึงเรื่องที่ถูกแฉอีกว่าต้องเลี้ยงหมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ให้นอน หรือนอนได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น นั่นก็ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ เช่นเดียวกับแม่แอลแม่ของขวัญก็ออกมายืนยันอีกหนึ่งเสียงผ่านพิธีกรชื่อดังมดดำว่าที่ผ่านมาบ้านของลูกสาวก็มีจานเยอะแยะ จานกระดาษก็มีใครจะให้ไปกินข้าวชามเดียวกับหมา แล้วฉันก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นด้วย ซึ่งต่อมาขวัญก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ด้วยการงัดคลิปกล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุ ฟาดกลับแม่บ้านที่แฉ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ว่าทั้งเรื่องให้นอนแค่หนึ่งชั่วโมง และเรื่องกินข้าวจานเดียวกับหมานั้นไม่เป็นความจริง รวมถึงภาพเหตุการณ์หลังจากน้องหมาของขวัญช็อก ขวัญได้โทรแจ้งรถโรงพยาบาลสัตว์ให้มารับ แต่แม่บ้านกลับปล่อยให้น้องหมาขึ้นรถโรงพยาบาลสัตว์ไปตามลำพัง ส่วนเด็กคนที่จ้างให้มาดูแลน้องหมาอีกคน ก็กลับไปนอนในห้องตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ขณะที่เพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งเช่นเดียวกัน โดยการโพสต์คำชี้แจงซึ่งอ้างว่าเป็นแม่บ้านของคู่กรณีขวัญ โต้ซัดกลับว่าเธอไม่ได้ทำให้หมาของขวัญต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งน้องหมาป่วยอยู่แล้ว และต้องป้อนน้ำทั้งคืนกับแม่บ้านอีกคน พอช่วงเช้าน้องหมาเลือดออกที่อวัยวะเพศ จึงไปบอกแม่ของขวัญว่าให้พาไปตรวจที่โรงพยาบาล ซึ่งแม่ของขวัญก็บอกว่าแม่บ้านคนเก่าไม่ได้ป้อนน้ำ แล้วจะมาใส่ร้ายเธอ เรื่องที่เธอทำหมาเกือบตายได้ยังไง และเธอก็เป็นคนลาออกเองไม่ได้โดนไล่ออก
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ